อ่าทักทายแนะนำตัวกันก่อนครับ
โอเค สวัสดีครับ ผม peatwasu ครับ รับบทเป็นสกายครับ
สวัสดีครับ ผมฟอร์ดทิติพงศ์รับบทพระพายครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ trailer ของเรา
ก็จริงๆอะอยากจะบอกว่าบรรยากาศทั้งงานอะผมตื่นเต้นมาก คือไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ ตั้งแต่แบบชั้นหนึ่งไปจนถึงชั้นชั้นสามเลยอะแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกที่ผมได้ร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะๆด้วย ก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนชอบกันนะครับ อืมอืม
เหมือนกันเหมือนกันตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าคนเยอะมากๆครับ แล้วก็เหมือนวันนี้ได้ปล่อยอะไรหลายๆอย่างทั้ง trailer ทั้งอ่า official poster แล้วก็เป็นเพลงของเราทั้งสองคู่ก็
ใช่ใช่
ตื่นเต้นมากๆครับ
เราชอบซีนไหนใน trailer
ชอบเหรอ ผมชอบซีนสุดท้ายเลย ที่จุ๊บกันก่อนปิดปุ๊บ
ทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบซีนนั้น
อย่าตีกัน
<laughs> อย่าตีกัน ไม่มันน่ารักดี คือซีนนั้นมันเป็นเหมือนเป็นซีนที่น้องสกายแล้วเขาให้ให้ของรางวัลเราเล็กๆน้อยๆซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นซีนที่เขาเริ่มเปิดใจให้พี่พายแล้วเรามันน่ารักดีครับ
อืมส่วนผมถ้าเอาเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมรู้สึกชอบซีนที่ผมนั่งหั่นสเต็ก <laughs> อยู่ในร้านข้าวแล้วพี่พายก็เหมือนพยายามจะพูดเรื่องตัวเองมันเหมือนเป็นการหยอดที่แบบว่าต่อให้อีกฝั่งหนึ่งอะเขาแบบไม่ได้อยากจะฟังแล้วอะแต่นี่ก็แบบยังมีลูกตื้อจนแบบมันออกมาเป็น mood ที่เออน่ารักแล้วก็ตลกดี
ซึ่งจริงๆคุณก็ฟังอยู่
ไม่บอก
อ่าไม่บอกด้วย
ไม่บอกว่าฟังหรือเปล่า
แต่ความมันเพราะความหิวเราหรือเปล่าเราอยากเราห่วงกินเราหิวอะไรอย่างงี้เปล่าเราก็เลยอยากคุยกับเขา
อะไรนะครับ ไม่
ไม่ต้องพูด <laughs> เดี๋ยวผมจะผมขอเผานิดนึง คือล่าสุดล่าสุดครับมีซีนมีซีนหนึ่งมีปาท่องโก๋คือพี่พีทอะไม่กล้ากินเองกระซิบฟอร์ดว่าฟอร์ดปาท่องโก๋อะป้อนพี่หน่อยนะ ในซีนก็แบบเอาได้ครับ พอแต่ป้อนเสร็จฟอร์ดจิ้มนมเพิ่มอีก พี่ว่ามัน <laughs> พอแล้วพอแล้วแค่นี้บอกครับ
แต่ไม่อยากกิน
ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ครับคือเหมือนได้บีฟจากพี่ๆมาว่าเออเนี่ยพี่ set prop มาให้แล้วว่าก็ใช้มันหน่อยก็เลยแบบพยายามใช้เพราะคนอื่นไม่ค่อยใช้กัน
จ้า
character มันแตกต่างจากตัวเรามากเลยใช่ไหม
แตกต่างมากไหมต้องบอกว่ามันมีส่วนเอาจริงๆถ้าถ้าเกิดเป็นมุมจริงจังก็คือมีส่วนที่คล้ายตัวผมอยู่เยอะมันเลยมีเวลาเต็มตัวที่ไม่ค่อยยากมากแต่ว่าในเรื่องของ part ชอบกินเนี่ยผมใส่ความเป็นตัวเองลงไปในสกายครับ <laughs> ก็เลยทุกคนจะได้เห็นสกายที่ไม่เหมือนในนิยายอยู่บ้าง
ผมจริงๆเหมือนค่อนข้างเหมือนตัวเองครับ แต่จะเรื่องอายุเรื่องวัยวุฒิของพี่พระพายที่โต แต่ผมยังค่อนข้างเด็กอะไรเงี้ยก็ต้องปรับบุคลิกตัวเองเพิ่มหลายๆอย่างครับ
อืม
อ่ะแฟนๆจะได้เห็นอะไรในซีรีส์ที่กำลังจะ on เร็วๆนี้
เห็นความจิ้นความความสุขอ่ะเห็นเห็นได้เห็นความสนุกของการหยอกล้อของพี่พระพายน้องสกายเนาะ
อืม อืมใช่ก็พูดแค่ part ผมละกันเพราะ part นั้นนะอยากให้เขาไป spoil กันเอง
อ่า
ของผมก็คืออยากให้เห็น moment ของการที่ฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ได้อยากจะให้เขาเข้ามาจีบอ่ะคือแบบว่าอยากจะปัดเขาออกเรามีกำแพงมากๆแต่เนี่ยก็คือยังมีลูกตื้อที่เข้ามาแบบหาวิธีจนสุดท้ายอ่ะ เขาทุบกำแพงมาได้ แต่ว่าจะทุบกำแพงด้วยวิธีไหนอ่ะก็อยากให้ไปติดตามกัน
ครับผม
ในซีรีส์ครับ
อ่ะสุดท้ายเลยอยากให้ทั้งคู่ฝาก character ตัวละครเรากับแฟนๆแล้วก็ฝากถึงซีรีส์เราหน่อยค่ะ
อืม
ครับก็ฝากพี่พายคนกะล่อนคนนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนรักพี่พายนะครับ
ส่วนผมก็จริงๆ อยากให้รักทั้งตัวผมและน้องสกาย เพราะว่าผมกับน้องสกายคือมีความที่คล้ายกันเยอะมากๆ แล้วก็ผมทำเต็มที่กับตัวละครตัวนี้มากๆ ก็อยากให้ทุกคนรักเขาในทุกอารมณ์ในทุกรูปแบบเลย อยากให้ทุกคนอินว่าตัวละครตัวเนี้ยเจออะไรมาบ้าง เพราะนั้นก็ฝากซีรีส์บรรยากาศรัก The Series LoveinTheAir ด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะจะติดตามได้แล้ว on air ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ครับ
ครับ แล้วก็ rerun ทุกเที่ยงคืนครับ
ฝากด้วยนะครับ
ทาง YouTube MeMindY Official ครับผม
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ๊ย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 เฮ้ย